ก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปนะครับ ผมก็ได้รหัส Blox Fruits เทพๆเนี้ยจากร้านนี้เลยนะครับทุกคน Kivex Store ทุกคนรู้ไหมว่ารหัสเนี้ยคือเท่มากทุกคนดู ผมได้ผลโมจิตื่นทุก skill อ่ะ มีทั้งเคียว ดาบคู่ 3 ดาบ โยรุจิ๋ว มีกีตาร์บูมด้วย แล้วก็หมัดต่างๆ อีกตั้ง 6 หมัด เงินม่วงอีกตั้ง100,000นะครับทุกคน แล้วก็มีผลเวนอมแล้วก็ผลอื่นๆแถมมาอีกนะทุกคน ทุกคนผมจะให้ทุกคนทายว่าผมได้รหัสเนี้ยมาในราคาเท่าไหร่ ทุกคนเดาไม่ถูกหรอก ผมได้รหัสเนี้ยมาในราคาแค่ 15 บาท ถ้าใครสนใจนะทุกคนสามารถซื้อได้ที่เพจ Kivex Store หรือว่าที่เว็บ kivex.store นะครับทุกคน ร้านนี้ขายไก่ตันถูกมาก จะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะไปกดที่ลิงก์แรกในใต้คลิป แล้วก็ในคอมเมนต์ ทุกคนผมแนะนำให้ซื้อร้านนี้แหละ คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่ปลอดภัยและก็น่าเชื่อถือได้ เพราะว่ามียอดขายที่สูงมาก มาแล้วเราก็ไปดูคลิปกันต่อเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมใหม่นะครับทุกคนก็คือเกมนี้ชื่อ Fisch ใช่ไหมใช่ ก็คือวันนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Fisch นะครับทุกคนก็คือสคริปต์เนี้ยเป็นสคริปต์ที่ดีมากนะทุกคนก็คือสคริปต์เนี้ยมีเสกเงินแล้วก็ มีอะไรนะ คือเสกปลาปะใช่เสกปลาทีนี้มี auto ทำ quest แล้วก็อะไรนะ ก็คือมี auto ทำ quest แล้วก็ auto รับ quest ด้วยก็คือแบบดีมากมาผมก็จะมาลองอะไรวะผมก็จะมาลองใช้ auto farm fish กันนะครับทุกคนเอ้ยทำไมผมวางไม่ได้วะเปลี่ยนนี้ก่อนอะไรประมาณนี้นะทุกคนมาเดี๋ยวผมก็ลองใช้ไอ auto fish ก่อนนะครับก็คือมันจะตกปลาอัตโนมัติปะทุกคนแล้วทำไมผมตกมาด้านบนอ่ะมันตกได้ปะคือตกได้เหรอไม่ มันตกได้วะไอ้เหี้ยมันตกได้นะทุกคนก็คือสคริปต์เนี้ยเป็นสคริปต์ที่ดีจริงๆมาอันนี้ผมว่ามันน่าจะทำให้อัตโนมัติปะผมไม่รู้อะมี auto cast auto check auto reel ก็คือมีแบบเป็นโซนต่างๆปะเกมเนี้ยผมเดาว่าน่าจะมีเกมต่างๆนะทุกคนผมไม่รู้เลยผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยก็คือสคริปต์เนี้ย ดีมากผมไม่รู้ว่ามันดีที่สุดหรือเปล่านะแต่สำหรับผมผมว่ามันก็ดีอยู่นะทุกคนก็คือสคริปต์เนี้ยดีจริงๆก็สคริปต์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็วิธีเอาสคริปต์นะครับผมก็จะมีลิงก์เป็นคลิปไว้นะครับก็คือให้ทุกคนทำตามไปเลยก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ชอบไปนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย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 